โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านปิงปองโฮเซลอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะมาแกะ ยางตัวท็อปตัวใหม่ ปี 2025 ช่วงปลายปลายปีเนาะ ตัวนี้เข้ามาช่วงประมาณตุลาถ้าจำไม่ผิดนะ จะเรียกก็เป็นซีรีส์อะไรดี แจ็คแหม่มคิงเหรอ คือในช่วงต้นปีอ่ะตัว J หรือตัวแจ็คอ่ะ มาแล้วนะครับ ในรูปแบบยางเม็ด นะฮะ แล้วก็ปลายปีนี้จะเป็นตัว Queen กับ King ตามมา เป็นยางเรียบทั้งคู่นะ วันนี้จะพามาแกะกล่องตัว King ชื่อรุ่นชื่อ Heart K นะฮะ ที่ หมายถึง King โพแดงหรือรูปหัวใจ แต่ว่า ทำไมแพ็กเกจมันถึงเป็น โพดำก็ไม่รู้ อาจจะมีความหมายพิเศษ ติโทแกะกล่องมา อ่ะ เดี๋ยวย้อนไป นี่นะฮะ แพ็กเกจข้างนอกจะเป็นอย่างนี้ หนาปักเลย ย้อนวัยนะครับ ใครเกิดทันยุค CD DVD นะ เหมือนมาก เปิดมา 1 ชั้น 2 ชั้น ก็จะเจอแพ็กเกจด้านใน ข้างในก็จะเจอกับกล่องอลูมิเนียม อ้าว <laughs> ถือกลับหัว <laughs> ข้างในก็จะเป็นกล่องอลูมิเนียมที่จะต้อง ชิบ จะพยายามแกะไม่ให้ แพ็กเกจเป็นรอยนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น คำอธิบาย คล้ายๆพวก ฉลาก สปินมาก speed สูงมาก ความยืดหยุ่นดีมาก น้ำหนักดีมาก ว่างั้น โห พลาสติกปิดหน้ายางยังเป็นสีทอง งั้นจริงๆเราสามารถใช้อันนี้แทนฟิล์มปิดหน้ายาง โอ้ ฟองน้ำสีดำ นะครับผม ตัวนี้ฟองน้ำตรงหน้ากล่องจะเขียนว่า เท่าไหร่วะ 50 10หรอ ถ้า 50 เดี๋ยวลองไปหยิบ Nexus EL 50 มาลอง เทียบ โอเค เหมือน ความแข็งน่าจะใช้ สเกลไม้บรรทัดของทางยุโรปนะครับ โอเค มาลองดูน้ำหนัก ก่อนจะตัดกันดีกว่า น้ำหนักแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวลองเอาไม้บรรทัดมาวัดกัน เจอตลับนี้นะ 16.5 คูณ 16.5 ก็คือยางเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม 16.5 คูณ 16. ก็มาตรฐานยางจีน น้ำหนักตอนยังไม่ตัด 68 กรัม เบากว่า 007 2 ถึง 3 กรัมประมาณนั้น 007 น่าจะอยู่ประมาณ 70 71 มั้ง ถ้าย้อนไปที่คลิปตอนเรารีวิว 009 009 จะอยู่ 60 ถ้วนเนาะ 009 จะค่อนข้างเบาเลย ตัวนี้ก็จะน้ำหนักจะอยู่ไปทาง หนัก แต่ไม่หนักมากเมื่อเทียบกับยางจีนด้วยกันแล้ว ไอ้ 009 นั้นน้ำหนักเหมือนยางยุโรปไปแล้ว ตัวนั้น โอเค น้ำหนักก่อนตัด 68 กรัมนะครับ ตัดแล้วไม่รู้ เพราะว่าลืมชั่ง อันนี้คือแผ่นที่ตัดแล้วนะครับ นี่คือ Hard K แผ่นที่ตัด ตัวนี้คือแผ่นที่เอาไป test มา เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวแปะให้ดู ว่าเอาไปตีแล้ว feeling เป็นยังไง อารมณ์ประมาณไหนนะครับผม ตัวนี้ แล้วทำไมไม่หยิบลูกปิงปองมาด้วยวะ มาฟังเสียงไง ต้องดอกใกล้ๆหน่อยไหม วันนี้ถ่ายด้วยมือถือนะครับ ไม่ได้ใช้ DJI หน้ายางค่อนข้างเหนียวนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเอาไป test อ่ะ ผม เอาลูกปิงปองวางแล้วก็เอาไม้วางทับ โดยเอายางด้านสีดำเนี่ย หรือตัว Hard K เนี่ย ทับลูกปิงปองไว้ ตอนยกไม้ขึ้นมาก็คือลูกมันจะติดมาเสมอ ก็เป็นยางที่ค่อนข้างจะ sticky แต่เมื่อเทียบกับพวก ตัวท็อปปีที่แล้วอย่างปักกิ่ง ตัวนี้ หรือ 007 ผมว่าปักกิ่งกับ 007 ยังมีความ sticky มากกว่า ก็คือผิวยางเขาจะเหนียวกว่าตัว Hard K นะครับ อันนี้คุยกันเรื่องความเหนียวนะ ส่วนความหมุนผมว่า Hard K เนี่ยหมุนกว่า 007 แต่ว่ายังหมุนพอๆกันกับปักกิ่ง หรือตัวท็อปเมื่อปี 2024 นะฮะ ความหมุนผมว่าผมให้พอๆกันเลย แต่ว่าใช้แรงน้อยกว่ามากๆ ด้วยความที่ความ sticky หรือความเหนียวหนึบมันน้อยลง เห็นปะมันจะดุด ติดแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ติดเท่าตัวปักกิ่ง ยังปล่อยลูกลงเนี้ย มันจะยังมีความ ยังจะมีความถีบลูกส่งขึ้นมา ผมว่ามันแอบคล้ายยางจีนพวกตัวนักกีฬาที่แบบไม่ได้ เหนียวแจ๊ะขนาดนั้น ถ้าใครเคยลองจับพวกยางสตาร์ มันจะไม่เหนียวเหมือนเฮอริเคนราคาถูกๆอ่ะนึกออกไหมมันจะเหนียวแบบ มีความ มีแรงดีดขึ้นมา อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปลองตีกับคู่ซ้อมผมในห้องด้านหลังเลย โอเค เห็นไหม ใช้แรงน้อยมาก เมื่อเทียบกับปักกิ่งหรือ 007 นะครับ ตัวนี้ใช้แรงน้อยมาก ตีคล้ายๆพวกโคเด็ก คล้ายๆพวกไฮบริด K3 คล้ายๆตระกูล 094 อะไรเงี้ยครับ แบบไม่ต้อง เต็มวงทุกลูก ก็ส่งไป อันนี้ตีเดิมๆนะไม่ได้บูท ด้านสีแดงเป็นยางยุโรปเดี๋ยวมาลองฟังเสียง ข้างสีแดงนี้จะเป็น Nexus EL 48 ลองเอาไปตีแบ็คแฮนด์ดูนะ ตีได้นะ ไม่เลย ตีได้ทั้งโฟร์ทั้ง back Heart K เดี๋ยวปิดร้านแล้วเอาไปลองตีเกมดู bye